สวัสดีครับ วันนี้จะพามา แนะนำนะครับทางเข้าสู่ตัวเมืองจังหวัดเลย ที่มุ่งหน้ามาจาก ขอนแก่นมุ่งหน้าสู่ทางเลี้ยวตรงที่บ้านหันนะครับผม ส่วนมากแล้วจะ เพื่อนๆหรือ ท่านผู้ชม ที่เดินทางมาที่จังหวัดเลยนะครับผม จะหลงทางกันตรงนี้แหละครับผมก็เลยได้มีโอกาส จะ บันทึกเป็นวิดีโอให้ดูนะครับผม หลังจากที่เราออกจากปั๊มปตท.มาแล้วนะครับ ก็มุ่งหน้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม ก็ออก ขวาไว้นะครับ จะมีทางเหวี่ยงนะครับผมส่วนมากก็จะ หลงกันขึ้นไปนู่นนะครับ ทาง เส้น เพชรบูรณ์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถนน สี่เลนอยู่นะครับ พอ มันจะมีปั๊มพีทีนะครับ3ปั๊ม อยู่ตรงเนี้ย PPT 2ปั๊มจะติดกันอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับผม ฝั่งขวามือก็จะเป็นอีกปั๊มหนึ่งแล้วก็ปั๊มปตท.นะครับ วิ่งไปอีกประมาณสัก ไม่ไกลครับ มาสัก1 กิโลนะครับ ตรงเนี้ย ชอบหลงกัน ก็เลย มาทำคลิปให้ดูเลยนะครับ จะมีสะพานตรงนี้เป็นสะพาน ห้วยใหญ่นะครับ ก็วิ่งตรงไปอีก ฝั่งขวามือนี่จะเป็นปั๊มปตท.นะครับ ฝั่งซ้ายมือก็เป็นปตท.นะครับ ปั๊มนี้ และปั๊ม NGV นะครับปตท. NGV นะครับ จะมีที่กลับรถอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ เราจะตรงไปอีกนะครับไป จะมีสะพานลอยนะครับ ถ้าถึงสะพานลอยตรงนี้แล้วก็เตรียมตัวนะครับผม จะออกขวานะครับคือออกขวานี่คือเป็นทางแยก ที่เข้าสู่จังหวัดเลยเป็นทางเล็กมากนะครับผม ตรงฝั่งเป็นบางจากนะครับด้านซ้ายมือเป็นบางจาก ด้านขวามือก็จะเป็น โรงเรียนนะครับผม ร่องแซงนะครับ นี่นะครับผม ส่วนมากจะหลงกันตรงนี้นะครับ นี่ครับสะพานลอยนี้แหละครับผม พอถึงสะพานลอย ประมาณ500 เมตรนะครับ ก็ จะมองเห็นป้ายนะครับ ถ้าตรงขึ้นไปก็จะเป็นจังหวัดเพชรบูรณ์ ถ้านี่ครับ เลี้ยวขวานะครับ ก็จะเป็น ทางแยกไปจังหวัดเลยนะครับ ช่องทางเล็กๆนะครับ <laughs> นะครับ ถ้า ใครไม่เคยมาหลงแน่นอนครับผม ตรงเนี้ยนะครับผม เป็นทางเล็กๆนะครับ ตรงนี้ก็จะตรงไปก็จะเป็น บ้านหันนะครับตลาดบ้านหันครับตรงนี้ นะครับผม พอเดี๋ยวมาตรงนี้ก็จะเป็นถนนสี่เลนเหมือนเดิมนะครับผม แต่ตรงที่ เราเลี้ยวมา เส้นทาง ค่อนข้างจะเล็กมากนะครับแต่ว่าถ้าเลี้ยว ผ่านเข้ามาแล้วนะครับเป็น ถนนตรงไปตรง เมืองเลยนะครับก็จะ เป็น สี่เลนเหมือนเดิมนะครับผม ตรงนี้ก็จะ ถ้าใครกลัวมาผิดก็ให้สังเกตดูด้านขวามือก็จะเป็นตลาดบ้านหันนะครับ โนนทันนะครับผม เขาเรียกโนนหัน โนนทันประมาณนี้นะครับ ก็ตรงไปก็ อย่างที่เห็นนะครับผม ถนน สร้างใหม่นะครับ ตรงไปอีกสักหน่อยก็จะไปเห็น ภูผาม่านนะครับ ทีนี้ก็คงจะไม่หลงกันนะครับผม ถ้าใครหลงก็ ให้ดูคลิปนี้นะครับผม ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมสวัสดีครับ